เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสาวกกิเลนผยองของเราแล้วก็แฟนบอลชาวไทยคงจะได้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่ สาม ระหว่างทีมชาติ ยู เอ อี กับทีมชาติไทยของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม่ก็ต้องบอกว่าขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราแซงศักยภาพได้อย่างเต็มที่แล้วครับต่อกรกับทีมที่มี ranking ในอันดับโลกที่ดีกว่าแล้วก็เป็นทีมที่ฟอร์มแรงมากๆในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้อย่างสูสีแล้วครับเพียงแต่ว่าจังหวะทีเด็ดทีขาดนักเตะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นเขาอาจจะดีกว่านั่นเองนะครับก็เลยทำให้ผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับเป็นทีมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเปิดสนามโมฮัมเหม็ดบินซาเยดเอาชนะขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าเมืองทองทีวีของเราก็จะขอพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศของแฟนบอลชาวไทยของเราหน้าสนามโมฮัมเหม็ดบินซาเยดสเตเดียมกันก่อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานฟุตบอลสยามทีวีนะครับที่ไปเก็บภาพการฝึกซ้อมของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นที่ ยู เอ อี แล้วก็ที่อิหร่านหลังจากนี้นะครับซึ่งแอดมินของเราเองก็ได้แอบเห็นนะครับว่ามีแฟนคลับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราหลายต่อหลายคนนะครับบินตรงไปเชียร์ถึงประเทศ ยู เอ อี เลยนั่นก็คือน้องอาร์มนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มีบทสัมภาษณ์ของน้องอาร์มแฟนคลับกิเลนผยองพันธุ์แท้ของเรามาฝากด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพูดเลย เดินทางมาตั้งแต่วันไหนครับ
เดินเพิ่งมาถึงวันนี้ครับผมสี่โมงเย็นลงเครื่องแล้วก็เช่ารถมา
รวม รวมตัวกันมากี่คนครับ
สิบสองคนครับ
สองคน ซื้อตั๋วอะไรกันพร้อมแล้วตอนนี้
ใช่ครับมีเรียบร้อยกันหมดทุกคนเรียบร้อย
อุปกรณ์การเชียร์มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ใจล้วนๆครับพี่ นี่ครับ พลังเสียงครับใจ มาด้วยใจ
พูดถึงเกมการแข่งขันวันนี้เราเจอ ยู เอ อี ความมั่นใจของกองเชียร์ขนาดไหนครับ
วันนี้เรามากันโอ้ผมว่าน่าจะสี่ห้าร้อยคนได้นะแล้วก็ ผมว่าวันนี้ต้องมีคะแนนกลับบ้านเราไปแน่นอนครับ
ต้องสามคะแนนครับวันนี้ เขาจะเข้ามาสนามกองเชียร์ ยู เอ อี สี่หมื่นกว่าคนเราประมาณ สองพัน กว่าคนสู้เขาได้ไหมกับเสียงเชียร์
สู้ได้แน่นอนครับ
งั้นขอทิ้งท้ายกับเสียงเชียร์ทีมชาติไทยดังๆหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของบรรยากาศในสนามโมฮัมเหม็ดบินซาเยดสเตเดียมนะครับแฟนบอลชาวไทยของเราก็น่าจะได้เห็นการถ่ายทอดสดไปแล้วนะฮะแฟนบอลไม่ได้เต็มความจุนะครับแล้วก็สีสันการเชียร์ทั้งหมดน่ะไปอยู่ทางฝั่งของทีมชาติไทยของเราอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ นะแฟนบอลชาวไทยของเราที่เดินทางตามไปเชียร์จากประเทศไทยแล้วก็มีแฟนบอลชาวไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเข้ามาเชียร์ประมาณสัก หนึ่งพัน คนได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราลงสนามถึง เจ็ด รายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ธีรทรบุญมาทันธนบูรณ์เกษารัตน์ทิสตองโดสารัตน์อยู่เย็นชนาธิปสงกระสินและธีรศิลป์แดงดานะครับแต่ว่าก็เป็นเจ้าถิ่นนะครับที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบสี่ นะครับจากการ tap in ของอาลีมัฟคุดครับ หลังจากนั้นในช่วงครึ่งหลังนะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยพยายามที่จะดาหน้าบุกเอาประตูตีเสมอนะครับแหมแล้วแดนกลางของทีม ยู เอ อี อย่างโอมานอับดุลรามาเนี่ย สายตาอย่างกับเหยี่ยวแล้ววางบอลแม่นมากๆครับวางบอลยาวๆให้กับอาลีมับคุดนะครับหลุดเข้ามายิงให้ทีมชาติ ยู เอ อี ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับ หลังจากนั้นนาทีที่ หกสิบห้า นะครับทีมชาติไทยของเรามาตีตื้นได้หนึ่งประตูจากธนาชนะบุตรนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองสัมผัสบอลแรกก็สามารถทำประตูได้เลยทันทีนะครับแล้วก็เป็นประตูแรกของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับ มาหลังจากนั้นก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอนะครับจากการยิงของชนาธิป สรงกระสินธ์บอลมันไปเด้งโดนเสาเหลี่ยมนอกนะครับแล้วธนาแท็กอินเข้าไปแต่ว่าจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ หลังจากนั้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับทีมชาติไทยของเราดาหน้าบุกเพื่อจะเอาประตูตีเสมอซึ่งก็เกือบได้หลายต่อหลายครั้งแล้วครับการบุกเยอะๆนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นช่องโหว่ให้ ยู เอ อี นะครับได้สวนกลับ แล้วก็เป็น อาเมดคาลินนะครับที่ยิงประตูที่สามเข้าไปให้ทีมชาติ ยู เอ อี เอาชนะทีมชาติไทยของเราไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราลงสนามมาแล้วสามนัดยังไม่มีแต้มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเส้นทางของการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้ายเนี่ยยังเหลืออีกเจ็ดนัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีเวลาในการที่จะพัฒนารูปแบบการเล่นรวมไปถึงพัฒนาศักยภาพของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราหลุดมาในรอบนี้นะครับมีแต่ได้กำไรกับกำไรล้วนๆเลยแหละครับซึ่งเราจะทิ้งท้ายไว้ด้วยบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับวันนี้เจ้าตัวก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวละครับเพียงแต่ว่าไม่มีสกอร์สำหรับเจ้าตัวโชคร้ายจริงครับบอลจังหวะยิงของชนาธิปเด้งไปชนเสาเหลี่ยมนอกนะฮะ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของชนาธิป สรงกระสินธ์กันครับ
ก็ผมว่าทุกคนก็คือเราก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าเรายังมีข้อผิดพลาดข้อ ต้องเอาไปแก้ไขแล้วก็เรียนรู้กันทุกๆคนอะไรเงี้ย ก็เราก็ ผมว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยผมว่าเราอาจจะเสียประตูเร็วไป มากกว่าอะไรเงี้ย ครับก็ความจริงก็ไม่รู้ครับก็เพิ่งรู้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ แน่นอนครับ คือมันไม่ได้สำคัญขนาดที่มาเกี่ยวกับเราว่าเขามาแล้วทำให้เราชนะหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าเขามามันก็เหมือนเขามาดูเกมเกมเกมหนึ่งมากกว่า แต่ก็ดีใจครับที่เขาได้มาดูอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นไอดอลของเรา
สามนัดแรกเราไม่มีแต้มเจมองที่เหลือเราเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากครับ เหนื่อยมากเลยแต่ผมว่าเรามองว่าคงแบบเป็นบทเรียนสำคัญของพวกเรา เราต้องพัฒนาต่อไป